บ่อยครั้งที่เราได้ยินคนมักพูดว่ามีทัศนคติที่ดี หากมีใครกล่าวเช่นนี้กับเรา มีทัศนคติที่ดีจัง ประการแรกที่สามารถรู้สึกได้คือ เราได้รับคำชื่นชมมากกว่าที่จะถูกตำหนิ การมีทัศนคติที่ดีโดยในของมันเองก็คงเป็นคนละด้านกับการมีทัศนคติที่แย่ หรือมีทัศนคติที่ไม่ดีในการที่เราจะทำความเข้าใจกับการมีทัศนคติที่ดี ซึ่งโดยลักษณะของตัวมันเองเป็นนามธรรมที่จับต้องได้ยาก และอาจจะหาคำนิยามที่สามารถสรุปความหมายทุกในของคำว่าทัศนคติดีได้ ดังนั้นในเบื้องต้นเราคงต้องมาพิจารณาถึงนิยามของคำว่าทัศนคติว่าคืออะไร ส่วนที่ว่าทัศนคติที่ดีเป็นเช่นใดนั้น ค่อยพิจารณาในลำดับต่อไป ในขั้นแรกของการทำความเข้าใจถึงทัศนคติที่ดีนั้น เราคงต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าทัศนคติคืออะไร ทัศนคติเป็นคำสนธิระหว่างทัศนะ ทัศน์ หรือทัศนะ ซึ่งหมายความว่าความเห็น ความเห็นด้วยปัญญา ส่วนคติ หมายความว่าแนวทาง ดังนั้นคำว่าทัศนคติจึงน่าจะรวมความได้ว่า คือ แนวความคิดเห็นประกอบด้วยปัญญาเป็นที่ตั้ง เป็นความคิดเห็นซึ่งมีพื้นมาจากปัญญากล่าวคือ ใช้ปัญญาในการพิจารณาการเห็นนั้นเมื่อเราทราบว่าทัศนคติคือแนวความคิดเห็น หากจะพิจารณาดูให้ถี่ถ้วนแล้ว มนุษย์ทุกคนล้วนแต่ต้องมีทัศนคติตลอดเวลาก่อนอื่นที่ต้องทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อนว่าทัศนคติที่เรามีนั้นในที่นี้ไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะสิ่งที่เราเรียกว่าความเห็นหรือความคิดเห็นเท่านั้น หากแต่ความเห็นหรือความคิดเห็นตามที่เข้าใจในความหมายทั่วไปนั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของความคิดเห็นซึ่งเกิดขึ้นแล้วผ่านกระบวนการการแสดงออกมาให้ผู้อื่นรับรู้ว่าเราเห็นอย่างไร ไม่ว่าจะโดยผ่านกระบวนการของการพูด เขียน ลายลักษณ์อักษร หรือโดยอัปปกิริยาอื่นใดเท่านั้น หากแต่การเห็นในที่นี้หมายถึงไปทั้งกระบวนการการคิดโดยไม่พิจารณาว่าสิ่งนั้นจะได้แสดงออกมาภายนอกและหรือมีผู้ใดรับรู้ถึงความเห็นดังกล่าวหรือไม่ ดังนั้นความเห็นจึงเป็นเพียงผลพวงที่ออกมาจากความคิดเท่านั้น ทีนี้เมื่อเราเข้าใจกันแล้วว่าทัศนคติที่ดีคือแนวความคิดเห็นที่ดี ต่อมาจึงพิจารณากันต่อไปว่าแล้วทัศนคติของมนุษย์ที่ว่าทุกคนมีอยู่ตลอดเวลา โดยอาจแยกสิ่งที่มนุษย์มีทัศนคติออกได้สามด้านดังนี้ ด้านที่หนึ่ง มนุษย์ทุกคนมีทัศนคติต่อบุคลิกภาพและการดำเนินไปของสังคม ทั้งตนเองและบุคคลอื่นเสมอ ทุกคนมีทัศนคติในการดำเนินชีวิตทุกช่วงและทุกขั้นตอนของการดำเนินชีวิตของคน เช่น การเดิน การวิ่ง การโดยสารรถ การนอน การกิน การเสพบริโภควัตถุ ด้านที่สอง มนุษย์มีทัศนคติต่อการพิจารณา และการควบคุมอารมณ์ ความรู้สึกของตนเอง ทั้งโดยเหตุปัจจัยที่มาจากตนเอง และสังคมรอบข้างเสมอ เช่น การโมโห การโกรธ ดีใจ เสียใจ ทุกข์ระทมใจ ปีติปราโมทย์ ทุกข์ใจ เหนื่อยใจ ด้านที่สาม มนุษย์มีทัศนคติต่อการคิดเห็น แสดงความคิดโดยผ่านกระบวนการคิดอย่างแยบคาย ทั้งในเรื่องของตัวเองและเรื่องของสังคมรอบข้าง เช่น การแก้ปัญหา การแสดงความคิดเห็น การคิดหาเหตุผล การตัดสินใจ การยอมแพ้ การปล่อยวาง ทัศนคติหรือแนวความคิดเห็นในทั้งสามด้านนี้อาจปรากฏออกมาในรูปแบบต่างๆ โดยการผสานกันอยู่อย่างแยกออกจากกันแทบไม่ได้ หรืออาจอยู่แยกเป็นเอกเทศจากกันเลยก็ได้ในบางกรณี แต่หากเราจะพิจารณากันให้ดีแล้ว ทัศนคติทั้งสามด้านของคนเรานั้นอาจแบ่งแยกโดยเอาตัวเราเป็นที่ตั้งได้อยู่สองประการเท่านั้น คือทัศนคติต่อตนเองและทัศนคติต่อคนอื่น สิ่งอื่นรอบข้าง ซึ่งทัศนคติทั้งสองประการดังกล่าวของคนเรานั้น เป็นตัวขับเคลื่อนที่ก่อให้เกิดกระบวนการคิด การกระทำต่างๆตามมาทั้งด้านที่ดีและไม่ดี ดังนั้นการที่เราสามารถดำเนินกิจกรรมใดๆได้อย่างมีประสิทธิภาพมากน้อยเพียงใดนั้น ส่วนสำคัญประการหนึ่งก็คือ ทัศนคติของตัวเราเองนั่นเองที่เป็นปัจจัยที่มีบทบาทสำคัญประการหนึ่ง ฉะนั้นจึงกล่าวได้ว่าการมีทัศนคติที่ดีก็เป็นปัจจัยที่อาจก่อให้เกิดความสำเร็จในทางที่ดีเช่นกัน แต่การที่เรามีทัศนคติที่ดี หรือมีการพัฒนาไปสู่การมีทัศนคติที่ดีนั้น จะดำเนินไปอย่างไรเป็นอีกประการหนึ่งที่ทุกคนควรต้องมาพิจารณากัน ทัศนคติที่ดีหรือการคิดเชิงบวกทั้งในด้านตนเองและในด้านบุคคลอื่นที่สำคัญนั้นมีอยู่หลายประการดังนี้ ประการที่หนึ่ง มีความเชื่อมั่นในตัวเอง การมีความเชื่อมั่นในตัวเอง เป็นทัศนคติด้านบวกต่อตนเอง ตนเองมีศักยภาพในการดำเนินกิจการต่างๆ กิจกรรมต่างๆ มากน้อยเพียงใด การมีความเชื่อมั่นในตัวเองเป็นกรณีที่เราทุกคนควรมั่นใจว่าเรามีศักยภาพเพียงพอในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย แต่ในความเป็นจริง คนเราทุกคนไม่สามารถที่จะรู้และเข้าใจดีในทุกเรื่อง แต่ถึงแม้ว่าสิ่งที่ได้รับมอบหมายให้ทำนั้นตนเองไม่มีความสามารถเฉพาะด้านนั้นเพียงพอ ก็ต้องมีความเชื่อมั่นว่าตนเองสามารถฝึกฝน จนสามารถทำงานนั้นได้ดังนั้น ความเชื่อมั่นในตัวเองในที่นี้จึงเป็นความเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง และอีกทางหนึ่งก็คือความเชื่อมั่นในการพัฒนาศักยภาพของตัวเองด้วย ประการที่สอง การประเมินศักยภาพของตัวเอง การประเมินศักยภาพของตัวเอง เป็นทัศนคติต่อตนเองในการคาดหวังถึงประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการทำงานสิ่งใดสิ่งหนึ่ง โดยความคาดหวังในที่นี้ต้องเป็นความคาดหวังที่มีพื้นฐานบนความรู้และความเข้าใจถึงศักยภาพที่แท้จริงของตัวเอง บางครั้งผู้คนอาจคาดหวังถึงผลลัพธ์ที่สูง โดยขาดการพิจารณาถึงพื้นฐานของความเป็นจริง ทำให้เกิดความผิดหวังขึ้นได้แต่ในทางกลับกัน การคาดหวังต่ำโดยไม่พิจารณาถึงพื้นฐานของความเป็นจริง ไม่ว่าเกิดจากการขาดความเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง การประเมินคุณค่าถึงศักยภาพของตนที่ต่ำ หรืออาจเกิดจากการที่ไม่อยากเผชิญกับความผิดหวัง ก็อาจทำให้ขาดแรงผลักดันที่จะทำงานนั้นให้เสร็จ และอาจทำให้ผลงานที่ออกมานั้นไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอ ดังนั้นทุกคนควรตระหนักไว้เสมอว่าคนเรามีศักยภาพในการพัฒนาตัวเองเสมอ ประการที่สาม การยอมรับตนเองและการให้เกียรติตัวเอง การให้เกียรติตัวเองหรือการยอมรับตัวเอง เป็นทัศนคติต่อตัวเองที่มีพื้นฐานรวมมากับการมีความเชื่อมั่นในตัวเอง และการประเมินด้วยศักยภาพของตัวเอง คือคนเราเมื่อมีความเชื่อมั่นในตัวเอง และสามารถประเมินศักยภาพของตัวเองได้ ก็ต้องยอมรับผลที่ออกมาให้ได้ ไม่ว่าผลลัพธ์นั้นจะเป็นที่พอใจหรือไม่ก็ตาม เพราะอย่างไรก็ดี แม้ว่าผลที่ออกมาจะดี เราก็ไม่ควรยึดติดหรือหยุดอยู่กับที่ เพราะคนเราพัฒนากันได้ตลอดเวลา การหยุดอยู่กับที่ในขณะที่คนอื่นเดินไปข้างหน้านั้น ก็ไม่ต่างจากกับการเดินถอยหลัง แต่หากผลลัพธ์ที่ออกมาไม่น่าพอใจ เราก็ไม่ควรดูถูกตัวเอง หากแต่ต้องให้เกียรติตัวเอง และพร้อมที่จะพัฒนาตนต่อไปให้มีศักยภาพที่สูงขึ้น ประการที่สี่ การมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ การมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ เป็นทัศนคติที่มองว่าคนเราควรมีอิสระเสรีภาพทางด้านความคิด ไม่จำเป็นต้องเดินตามกรอบที่ตีไว้หากแต่บ่อยครั้งที่เราพบว่าผู้คนมักกล่าวอ้างว่าเป็นการคิดนอกกรอบ แต่ที่แท้จริงแล้วการคิดนอกกรอบตามนัยที่แท้แล้วอาจมิใช่เพียงการใช้เสรีภาพทางการคิดให้แตกต่างออกไป โดยไม่พิจารณาถึงเหตุที่กรอบนั้นถูกตีขึ้นมาทำให้ความคิดที่เกิดขึ้นนั้นแตกต่างหรือสวนกระแสกับกรอบดังกล่าวไปโดยสิ้นเชิงที่อาจเรียกว่า ขบถทางความคิด หากแต่ที่แท้จริงแล้วการคิดริเริ่มสร้างสรรค์ต้องเป็นการใช้อิสระเสรีภาพทางด้านความคิดที่มีพื้นฐานอยู่ที่ความรู้ความเข้าใจตามสภาพความเป็นจริงที่ปรากฏ โดยไม่ลืมที่จะพิจารณากรอบที่ถูกขีดขึ้นมานั้นด้วย ประการที่ห้า การประเมินและความคาดหวังต่อศักยภาพของคนอื่น ความคาดหวังต่อศักยภาพของตนเองเป็นทัศนคติที่มีพื้นฐานมาจากการประเมินถึงศักยภาพของตัวเอง โดยมีพื้นฐานถึงความเข้าใจ หรือรู้ถึงศักยภาพที่แท้จริงของตนเอง หากเราสามารถประเมินศักยภาพของตัวเองว่ามีเพียงพอแล้ว ก็ต้องไม่ลืมในการพัฒนาศักยภาพของเราให้สูงขึ้น หรือแม้นว่าเราประเมินได้ว่าศักยภาพของเราไม่เพียงพอ ก็ต้องพยายามในการพัฒนาศักยภาพของเราให้สูงขึ้นเช่นกัน แต่บ่อยครั้งคนเราหาได้ทำเช่นนั้นไม่ หากแต่เมื่อประเมินศักยภาพของตัวเองแล้ว แทนที่จะมีการพัฒนาตัวเองกลับไปประเมินศักยภาพของคนอื่น โดยมุ่งหวังที่จะอาศัยศักยภาพของคนอื่นในการเข้ามาจัดการงานของตน ซึ่งเป็นการที่เรานำเอาความสำเร็จของงานไปขึ้นอยู่กับคนอื่น การมีทัศนคติต่อศักยภาพของคนอื่นที่ถูกต้อง จึงควรเป็นไปในแนวทางที่เราจะต้องพัฒนาศักยภาพของตัวเองให้สูงพอที่จะทำการของตนให้ลุล่วง จนอาจเป็นที่พึ่งของคนอื่นได้ด้วย หรือไม่ก็เป็นกรณีที่ตนเองมีศักยภาพ แต่กลับผลักภาระให้ความสำเร็จของงานไปขึ้นกับศักยภาพของบุคคลอื่น โดยลืมไปว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการทำให้บุคคลอื่นพัฒนาศักยภาพมากขึ้น ในขณะที่ตนเองกลับถูกทิ้ง ให้เดินตามหลังผู้อื่นแต่อย่างเดียว ประการที่ หก ทัศนคติด้านตรรกะในการแก้ปัญหา ทัศนคติด้านตรรกะในการแก้ปัญหาเป็นทัศนคติซึ่งคนส่วนใหญ่มี และใช้อยู่ตลอดเวลาทุกครั้งที่มีปัญหาเข้ามาในชีวิต โดยตรรกะในการทัศนคติที่ดีในการแก้ปัญหาในที่นี้คือการที่เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นแล้ว เราสามารถแก้ไขได้เพียงใด เราสาวหาสาเหตุปัจจัยที่เป็นที่มาของปัญหาบ่อยครั้งที่คนเรามักมองหาสาเหตุแห่งปัญญาผิดจุด คือการมองสาเหตุของปัญหาจากจุดไกลมายังจุดใกล้ มองจากภายนอกเข้ามาภายใน ซึ่งที่แท้จริงแล้วการหาเหตุแห่งปัญหาที่ง่ายและเป็นแนวคิดที่ดี ควรเริ่มจากการมองดูที่ตัวเองก่อนว่าเป็นส่วนหนึ่งในการก่อให้เกิดปัญหานั้นขึ้นหรือไม่ แทนที่จะพยายามหาว่าอะไร หรือใครเป็นสาเหตุแห่งปัญหานั้น อีกทั้งในบางครั้งเมื่อพิจารณาแล้ว เห็นว่าตนเองเป็นสาเหตุประการหนึ่งที่ทำให้เกิดปัญหาหรือความผิดพลาดนั้นๆขึ้น แต่ก็กลับไม่ยอมรับความจริงว่าตนเองผิดพลาดและควรเร่งพัฒนาศักยภาพของตน แต่กลับครุ่นคิดวกวนความผิดพลาดนั้นจนท้อแท้และไม่เดินต่อในจุดหมายที่ตั้งใจ ทัศนคติดังกล่าวข้างต้นทั้งหกประการถือได้ว่าเป็นตัวอย่างของทัศนคติที่ดีหรือแนวคิดเชิงบวกพื้นฐานต่อตนเอง และต่อสังคมรอบข้างที่อย่างน้อยทุกคนควรต้องมีและต้องพร้อมที่จะพัฒนาตนเองให้มีทัศนคติที่ดีด้านอื่นๆให้มีมากขึ้นตามลำดับต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆที่นายกิตติ สยางคกูลที่เขียนไว้